สวัสดีครับ ผมชื่อคณิน ศรีบูระไชยครับ รหัสประจำตัว 5401001620078 ครับ วันนี้ผมจะมาทำที่ครอบโคมไฟนะครับก่อนอื่นครับ กด New ฮะ กดเลือก Part กดโอเคครับผม เราจะมาทำกันที่ Top Plane นะครับ ก่อนอื่นครับ สร้าง Perimeter ครับ 8 เหลี่ยม โอเคฮะ ผมให้ตรงนี้เป็น 130 มิลแล้วนะครับ โอเคครับผม ต่อไปครับ เรามาสร้าง plane ใหม่ครับ เราเลือกนี้ครับ เลือก plane ครับผม สีชมพูอันนี้ให้เป็นที่ top plane นะครับ แล้วก็สูง 175 นะครับ 175 มิล เป็นอย่างนี้นะครับผม มาดูที่ plane ใหม่ครับ มา edit <coughs> insert sketch ครับผม สร้างวงกลมฮะ อันนี้เป็น R50 ครับผม diameter คือ 100 นะครับ โอเคครับ ต่อไปครับ ใช้คำสั่ง loop ครับผม ไม่ใช่ loop อีกที่ผิวนี้กับที่จุดนี้นะ โอเคครับ จะเป็นอย่างนี้แล้ว แล้วก็นี่ครับผม เลือกเป็นนี่ เห็นไหมมันจะเอียงๆหน่อยนะครับ สัก15นะครับ โอเคครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ โอเคฮะ ต่อไปครับ ใช้เชลครับผม คลิกที่ด้านนี้เอาเป็น 2 มิลแล้วกันนะ แล้วก็ข้างล่างครับ โอเคครับ จะเป็นอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้ครับผม โอเคครับ ต่อไปครับ ใส่วัสดุนะครับ ที่ครอบโคมไฟก็ต้องเป็นใสๆนะฮะ ต้องเอาเป็นใส่แก้วแล้วนะครับ เอาเป็นสีชาๆหน่อย สีนี้นะครับ โอเคครับ อย่างนี้ครับผม แล้วก็ลบคมหน่อยก็ได้ครับ ฟิลเลต1 มิลแล้วครับ โอเค แล้วก็ข้างบนด้วยกันครับ ข้างบนตรงนี้ เดี๋ยว ลบอันนี้ทิ้งแล้วครับ โอเคครับ ผิว โอเคครับ อย่างนี้ครับผม กดถูกครับ โอเคฮะ โอเคครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอจบการทำ ที่ครอบโคมไฟเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ